ครับขอเจริญพรอาตมาภาพพระครูโสภณวีรานุวัตรนะครับวันนี้จะออกมาบอกกล่าวกันอีกคลิปหนึ่งครับหลังจากที่ได้ ฉีดยามุ่งเป้าไปนะครับก็มะเร็งปอดในระยะสุดท้ายนะครับก็เป็นยา พุ่งเป้านะครับเรียกว่ามะเร็ง HER2 เพิ่งไปฉีดมาเมื่อวานก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับก็อาการ ในช่วงแรกนั้นนะที่ก่อนจะฉีดเข็มหนึ่งนะครับก็มีเขาเรียกว่ามะเร็งขึ้นไปถึง 176 ด้วยกัน ก็มะเร็งก็เริ่มที่จะขยายนะครับขยายตัว ขยายโรคภัยไข้เจ็บกันไปนะครับแต่ว่าพอ วันนี้ครับจะมาบอกถึงในเรื่องของ ข่าวดีแล้วก็มีข่าวร้ายนิดหน่อย มาบอกเล่าสู่กันฟังสำหรับสาธุชนนะครับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานะครับตลอดจนเพื่อนสาธมิกนะครับจะได้รู้เรื่องกันนะว่า บางทีฉันอาจจะหายหน้าหายตาไปนะครับแต่ว่าก็บอกทางสื่อสารนะครับจะได้บอกกันทีเดียวได้รู้กันทั่วนะครับ ก็ผมไปฉีด เข็มที่2ก็คือเมื่อวานเนี่ยครับ แต่ก่อนจะฉีดนะก็จะมีการตรวจเลือดกันก่อนนะครับตรวจเลือด2เอ็กซเรย์ปอด2อย่างด้วยกันนะครับแล้วก็หมอก็จะให้เข้าห้องพักนะเพื่ออะไรเพื่อเปิดน้ำเกลืออันนี้เพื่อจะให้ยานะครับก็เรียกว่าเปิดเส้นก่อน ระยะเวลาการเปิดเส้นก็ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ยาก็ เดินทางมาถึงนะครับจะบอกเรื่องของยาหน่อยไอ้ยาชนิดตัวแพงเนี่ยเข็มละตก 300,000 บาทนะครับคือเงินต้องไปก่อน เงินเนี่ยต้องไปจ่ายก่อนแล้วยาถึงจะลงมานะครับรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานครนะครับสภากาชาดไทยนะครับบางคนบอกว่าทำไมยามันถึงแพงขนาดนี้นะครับยาเป็นยาต่างประเทศครับของไทยเรายังไม่มีนะครับแต่ก็ ตีว่าต้องใช้เงินไปในครั้งก็คือ 300,000 รักษาของผมก็ต้องใช้ถึง4เข็มด้วยกัน4เข็มก็ได้ปัจจัยของผมเองทำไม่ค่อยได้มีหรอกครับมีก็ประมาณเข็มแรกเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ว่า2 3 4 5อะไรเนี่ยก็ต้อง ได้จากญาติโยมนะครับญาติโยมที่ พอที่ว่าจะรู้จักมักคุ้นกันแล้วก็ได้เคารพนับถือกันก็มาช่วยกันนะครับแต่นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ในการรักษาเข็มที่2เนี่ยครับก็เข็มแรกพอฉีดเนี่ยก็ต้องวิตกกังวลกันหน่อยว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่จะเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยซึ่งหมอก็ได้เขียนมาแล้วว่าเราจะต้องเป็นอะไรอะไรบ้างนะครับก็เตรียมทำตัวไว้แล้ว สรุปว่า ผลข้างเคียงไม่มีเลยนะครับผมก็ถือว่าพูดไม่มีเลยก็เป็นโชคดีมากถูกโฉลกกับยาชนิดนี้มากนะครับแล้วก็พูดถึงข้อดีก่อนในการฉีดเข็มที่2เนี่ยหลังจากที่เราไปตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วนะครับปรากฏว่า ค่าของเลือดนะค่ามะเร็งจากการฉีดเข็มแรกมานั้นตอนนั้น175นะครับ และปัจจุบันค่าเลือดของผมเนี่ย มันเหลือแค่ ค่าเลือดนี่คือมะเร็งนะครับค่ามะเร็งเนี่ยตัวดูมะเร็งเนี่ยเหลือแค่75เพราะฉะนั้นการที่ใช้ยาครั้งนี้ถูกนะครับแล้วก็ฆ่าไปสัก100ตัวไปแล้วนะครับก็เหลือแค่75เอง ถ้าเกิดไปงวดหน้าเนี่ยวันที่5มิถุนายนนี้จะไปเจอเข็มที่3คาดว่าจะหมดเชื้อมะเร็งนะครับก็หมอก็แสดงความยินดีด้วยว่ายาถูกโฉลกนะครับ ก็และผลข้างเคียงก็ผมไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเหมือนเป็นปกตินะครับแล้วก็ก่อนที่จะมามุ่งเป้าเข็มที่2เนี่ยมีอาการไอ นะครับแต่พอเราไปให้ยาเมื่อวานนี้แล้วมาวันนี้นี่ไม่ไอเลยนะครับก็ถือว่าโชคดี อันนี้มาส่วนของเรื่องร้ายมั่ง เรื่องร้ายมันก็มีอีกแหละเพราะว่ามะเร็งปอดเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งเลยที่จะลุกลามไปถึงสมองนะครับก็จะมีอันดับหนึ่งก็คือมะเร็งปอดนะครับที่จะขึ้นหัวสมองได้นะครับทุกทรมานมากครับถ้าเกิดขึ้นหัวสมองเนี่ยสมัยก่อนตายอย่างเดียวนะครับต้องผ่าตัดแล้วตายอย่างเดียว อันดับสองที่จะขึ้นมะเร็งปอดก็คือมะเร็งเต้านมนะครับแล้วก็มะเร็งอื่นก็ว่านไปแต่ว่าอันดับหนึ่งคือปอดนะซึ่งผมเป็นมะเร็งปอดด้วยนะครับก็ไม่ได้ทุกข์อะไรหรอกครับมันก็ธรรมดาฝ่าก่อนที่เราจะไปรู้ว่ามันเป็นโรคนะเราถึงเป็นระดับ4แล้วเพราะฉะนั้นมะเร็งนี่มันกระจายไปทั่วทิศแล้วครับ ก็ไปไหนบ้างล่ะตอนนี้มันโผล่ไปที่ปอด2ขั้วปอดนะครับขั้วปอดก็คือมาก่อนแล้วก็ไปตอนนี้ขยับไปสมอง แล้วก็มีกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง ก็ไปเยอะครับแต่ว่าก็ปล่อยมันครับมันไปมันต้องงั้นมันไม่เป็นระยะสุดท้ายหรอก ระยะสุดท้ายนี่มันระยะตายแล้วถามหมอว่าเมื่อไรจะตายถ้าไม่ได้ฉีดยาบอกว่า5 เดือนตาย ผมก็ไม่ได้ทุกข์อะไร5 เดือนก็5 เดือนเขาเรียกกันว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าปัญหามันมีไว้ให้แก้ มันไม่ใช่มีไว้ให้กองกองในที่นี้หมายถึงว่ากองเอาไว้ความทุกข์ไว้ในจิตใจของเราไงในเมื่อเราไม่เอาปัญหาตรงนี้เอามากองไว้ในจิตใจของเราไม่ก็สบาย เรื่องของเราก็เพียงแต่ว่ารักษากันไปมียาก็รักษาไปมีเงินรักษาไปไม่มีเงินก็ตายกันไปก็เผากันไปแบบนี้ครับ